Sorry ass DJ.
สวัสดีค่ะปาปาภานะคะค่ะวันนี้เราจะกลับมาดูคลิปไอเดนนะคะ ไม่ได้มาเล่นหรอมาดู <laughs> เราจะมาดูว่าเวลาเล่นไอเดนไม่เราถึงแพ้ค่ะปาปาภาก็อัดเยอะมากนะคะ ประมาณร้อยๆคลิปอะกว่าจะแพ้นะ <laughs> แซวแซวก็คืออัดเอาไว้หลากหลายรูปแบบมากๆ จะมีแพ้อยู่ประมาณ3ตาเนาะอยากจะมาให้ดูว่าทำไมเกมนี้เราถึงแพ้ นี่ก็คือดูแล้วก็ดูคร่าวๆแล้วก็คัดมาเนาะเหตุผลของเกมอะปาปาหลังจากที่เล่นได้เดือนหนึ่งนะประมาณเดือนครึ่งแล้วเนี่ย รู้แล้วว่าเหตุผลจริงๆแล้วอะทำยังไงถึงจะชนะ ถ้าทำแบบนี้ชนะแน่นอนนึกออกปะมันก็รวมหลายๆอย่างเกมที่สำคัญก็คือไม่ใช่เราคนเดียวที่ต้องรอดค่ะทุกคนต้องรอดค่ะนึกออกไหม <laughs> ให้เราคิดอยู่เสมอว่าทุกคนต้องรอดเพราะฉะนั้นเกมมันก็จะชนะค่ะมาถ้าใครอยากดูแล้วนะขอคนละ1ไลค์เราไปดูกันเลยค่ะ มากเลยนะคะเกิดในชั้น2บ้านชั้น2เนาะ ก็คือเราสามารถที่จะต่อเชื่อมต่อเครื่องถอดรหัสได้เลยใกล้ๆใกล้ๆเรา แล้วก็เล็งเล็งนิดนึงจะไปทางไหนต่อเหรอ เพราะว่าเราไม่ได้เป็นตัวจุกเนาะเราเป็นตัวถอดรหัสเราก็จะต้องมีสมาธิหน่อยแม่มดสาวบอกแล้วว่าผู้ล่าอยู่ ใกล้ชั้นนะคะ เวลานกมาทีไรตกใจทุกทีทุกคนเคยเป็นว่านกของผู้อยากรู้อะตกใจนะ ค่อนข้างที่จะตกใจนิดนึง ตอนที่เราข้ามหน้าต่างไปดูอปาราเจ้ามาเราต้องย่อนะมันจะไม่ไปแจ้งเตือนกับผู้ล่าค่ะย่อนิดนึง เปลี่ยนเครื่องถอดนิดนึง โอเค ถอดเครื่องนี้ ในขณะที่แม่มดสาวเจ็บอยู่เนาะผู้อย่างรู้ก็เจ็บด้วยเห็นไหมคะ เจ็บสองนะดูไว้เลยนะเจ็บสองแล้วไม่มาฮิวกันอะนึกออกไหมบางทีป้าพาจะต้องส่งรหัสตลอดเนี่ย มาช่วยฉันหน่อยเขาอยู่ข้างๆกันไง เราจะไปยังไงดีเนาะ เราก็ต้องตั้งใจถอดรหัส จริงๆหัวขโมยอ่ะต้องไปนะ ผู้อย่างรู้ใช้นกนะ คงนกฟรีอ่ะเขาไม่ตีอ่ะ หนึ่งเลยก็คือเราต้องเดาใจ hunter เนาะ เดาใจว่า hunter เขาเป็นคนยังไงเขาจะตีเรายังไงอะไรประมาณเนี้ย คนที่ถอดเสร็จไปแล้วน่าจะเป็นหัวขโมยนะ แม่มดสาวก็ล้มไปด้วยทุกคน คือเขาอยู่ใกล้ๆกันเขาคงจะช่วยกันแบบปี๊ดอะปี๊ดปี๊ดอะนึกออกไหม แต่ล้มสองอะล้มสองยังถอดได้แค่เครื่องเดียวเนี่ยรู้เลยว่าแพ้ <laughs> รู้เลยว่าแพ้จริงๆเราต้องแยกกันไปนะสมมุติ hunter ไล่ใครคนหนึ่งใช่ไหมคนนั้นก็จะต้องไปจุกและอีกคนก็รอช่วยแต่อย่าไปใกล้นะต้องอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆค่ะ มาช่วยฉันหน่อยนั่นหัวขโมยไปแล้วเห็นปะเพราะปาภาอยู่ฝั่งนี้คือมันไกลมากค่ะหัวขโมยไปช่วยทันเฟสไหม ไม่น่าทันค่ะ นี่ค่ะ Black and White ก็กระดุ่งกุ้งกิ้งค่ะ ไม่ทันเฟสเห็นไหมคะหนึ่งเลย ล้มสองเครื่องเสร็จแค่เครื่องเดียวสองก็คือหัวขโมยไปช่วยไม่ทันเฟสค่ะ หัวขโมยก็ล้มค่ะ ณจุดนี้ค่ะล้มสองโดนมัดไว้หนึ่งคือมันพลาดกันได้คนเรานึกออกไหม Papapha ต้องไปแล้วค่ะณจุดนี้อย่าเคลื่อนไหวฉันจะช่วยคุณเองก็ไม่ทันอยู่ดีเพราะว่ามันไกลค่ะ นี่ค่ะไกลมาก ช็อตไปทีนึง แล้วปาปาก็วนหาที่ค่ะ ดูซิหัวขโมยก็ดิ่งกุ้งกิ้งมา เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกระดิ่งกุ้งกิ้ง <laughs> เขาไม่ปล่อยเราไว้แล้วค่ะเพราะว่าเขาล้มหมดเลยเห็นไหม ล้มหมดตี้เพราะพี่คนเดียว หัวขโมยกับแม่มดสาวลุกขึ้นแล้วค่ะ เขาสองคนควรจะฮิวกันค่ะฮิวกันแล้วก็มาช่วยPapaphaคนหนึ่งแค่นั้นอีกคนไปถอดรหัสเนี่ยก็อาจจะนะแต่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้คือ 30% ค่ะ ถ้าเขาไม่ฮิวกันนี่คือจบเลยอยากรู้เขาทำอะไรอ๋อนั่นเขาอยู่ด้วยกันแต่เขาไม่ฮิวกันค่ะ โอ้เครื่องที่ปาปาถอดไว้เสร็จแล้วคือช้างเขาก็จะปาล่มไปค่ะ แล้วยังไงคะ มีคนโทรมา Papapha มาเกิดกลางแมปนี่ก็ถือว่าแพ้เลย เพราะว่าเราเป็นนักถอดรหัสเหมือน mechanic อะนึกออกไหม เราก็พยายามแบบไปหลบก่อนอะพักก่อนไม่บอกให้เธอไปพักก่อน เพื่อที่จะเชื่อมเครื่องถอดรหัสให้ค่ะ นี่เชื่อมชุบชุบ เชื่อมยังอะ คิดอยู่ เพราะว่าตรงกลางมีคนถอดอยู่ค่ะ เราจะเข้าไปเลยดีไหมอย่างนี้ไง โอเคนักปรุงน้ำหอมโดนตีไปแล้วค่ะน่าจะอยู่ตรงเครื่องถอดรหัสเครื่องนู้นนานเขาปิดแล้วก็ถือว่าใช่ต้องรออีก16-15 วิเลยนะ กว่าเครื่องถอดรหัสจะเชื่อมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ ถอดรหัสสิจะก้มหน้าก้มตาอยู่ทำไมเจ๊พาเมื่อก่อนไม่รู้ไงรอ จ้ะ รอ อันนี้น่าจะตอนที่แบบเล่นนักโทษใหม่ๆนะเชื่อมไกลใช่อันนี้เล่นนักโทษใหม่ๆอ่ะเชื่อมไกลมันก็เลยทำให้ ถอดรหัสช้าด้วยอะไรด้วยอย่างเงี้ย เพิ่งหัดเล่นอ่ะตอนนั้นอ่ะจำได้ละ คือจริงๆถ้ามันยังไม่ได้เราก็ถอดรหัสรอก็ได้มีแบบ1 วิ 2 วิมีค่านึกออกไหม เนี่ยถ้าเราหัดเล่นอ่ะเราควรจะเล่นตัวไหนให้มันเข้ามือเป็นตัวตัวไปเนาะชอบตัวไหนก็ฝึกเล่นไปตัวนั้นให้เซียนๆไปเลยค่ะPapaphaเล่นได้2ตัวตอนนี้นะที่คิดว่ามั่นใจเลยก็คือนักโทษกับนาอิบ2ตัวเท่านั้นก็คือไม่ถอดรหัสก็ช่วยเนี่ยแหละก็จะได้สลับใช้แต่ตอนนี้กำลังจะหัดเล่นอีไลค่ะทุกคนอีไลมีคนเล่นเก่งไหมนะปรุงน้ำหอมล้มไปแล้ว ก็โอเคนะเครื่องจะเสร็จแล้วนะคะมันก็เท่ากับถอดไปประมาณ2เครื่องแล้ว ผู้คนเฝ้าสุสานจะไปช่วยไหมหรือใครอ๋อมีคนช่วยเยอะเลยอ่ะ มีคนจะไปช่วยเยอะ จริงๆต้องไปช่วยแค่คนเดียวนะคนจะไปช่วยต้องบอกเลยว่า ส่งข้อความไปว่าอย่าเคลื่อนไหวเดี๋ยวฉันจะไปช่วยคุณแต่บางทีมันไม่ทันแล้วไง นักสำรวจแรกเขาเอ้าเธอแล้วช็อกโอ้ my god นั่นไง จบปาปาภาถอด2เครื่องจ้า ไปจ้าเชื่อมอีกจ้า เชื่อมเครื่องใกล้ๆแล้ว โดนตีหมดอะนึกออกไหม เอา เมื่อกี้นึกว่าทันนะเขาจะหลุดเนี่ยเพิ่งหัดเล่น ไม่หลุดไม่ทันจ้าเอ้ฮิว เจ๋ง เนี่ยเราอยู่ใกล้ตรงนี้หมดเลยอ่ะจริงๆเราต้องไปกันที่ไกลๆเพราะว่าเขาก็จะมาซ้ำเราได้ไงตรงเนี้ย นั่น นักสำรวจแร่โดนไปแล้วจ้า หลบก่อนหลบก่อน โอ้ โอ้โห โอ้ไปไปวิ่งวิ่งอ้าวนักสำรวจแร่ยืนเฉยค่ะทุกคนเห็นปะ จริงๆอะเขาอาจจะไม่ทันตั้งตัวว่าเราจะไปช่วยเขาเลยหรือเปล่าอย่างเงี้ยเขาก็เลยเหมือนแบบไม่ได้ทันระวังตัวเนาะ โอ้ยจะเชื่อมเครื่องไหนก็ช้าจริงๆเลยเจ๊พาเนี่ยคิดเยอะ กูลาก็จะมาตบซะก่อนเด้อบัดนี้ คิดเยอะทำอะไร นั่งแอบเหรอไปถอดรหัสสิ ตอนนั้นเล่นใหม่ๆก็กลัวเนาะ เนี่ยกลัวพูดเลยว่ากลัว เครื่องเหลืออยู่3เครื่องกับคนแค่ คนครึ่งอ่ะไม่มีทางอ่ะคนครึ่งมาแล้วเอาใครมาด้วยมาเอา teleport มานี่แล้วจ้า เอาปื๊ดไป1ครั้ง นี่มองหลังไม่เป็นนะคะตอนนี้ยังมองหลังไม่เป็น โดนตีไป1ทีข้ามไหม ข้ามไป นี่เขาจะมาเอาไอ้นี่นะไฟฟ้า ข้ามมาเลยเว้ยข้ามมาแล้วมีปิดหน้าต่างด้วย นี่โอ้ นี่ไงเล่นแบบอย่างนี้ไงแพ้อยู่แล้วแค่ที่จะไปที่อื่นนึกออกไหม ฟ้าผ่านั่นแหละ เกมนี้ มาเกเอาเกชายืนนิ่ง โอ้โอ โดนลงห้องวีไหมคะห้องวีอยู่ไหนอยู่นี่จ้าห้องวีอยู่นี่แต่เขาไม่เอาลงนะจ้าเขาไม่เมตตา เมตตาเอาลง คนเฝ้าสุสานโอ้หายแล้วอะ นั่งไปเลยจ้า ขอโทษ ขอโทษ อันนี้ลงแรงนะเนี่ย นี่ยอมแพ้จ้ะขอยอมแพ้จบ finish now ค่ะ มันแล้วแต่จังหวะถูกไหมคะส่วนมากจะพลาดค่ะคนเราจะพลาดกันทั้งนั้นเลยที่มันแพ้เนาะแต่ถ้าพลาดแล้วเรารู้ครั้งต่อไปเราไม่ทำมันโอเคใช่ไหมแต่ว่าส่วนมากอาจจะยังไม่รู้อย่างเช่น ดูมาแล้วนะนักโทษเนี่ยนักโทษ เขาต้องเชื่อมรหัสใกล้ๆมันถึงจะถอดรหัสเร็วแต่พอมาเล่นจริงลืมอย่างเงี้ยก็ไปถอดรหัสไกลเพราะเพื่อนอยู่ไกลหวังว่าช่วยกันอะไรอย่างงี้ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนแบบเราต้องหัดเล่นแล้วก็รู้จักตัวละครนั้นๆที่เราจะเล่นเป็นอย่างดีนะคะว่าเทคนิคเขามีอะไรบ้าง1 2 3 4เนาะเราก็สามารถเล่นแล้วก็ขึ้นแรงได้เร็วๆค่ะไม่เป็นภาระของลูกหลานนะคะ ก็ตอนนี้ก็ฝึกแบบรัวๆนะคะเพื่อไม่เป็นภาระของใครแล้วถ้าใครอยากให้ปาปาภานะไลฟ์สดในแฟนเพจ Facebook นะคะขอไลค์คนละ1ไลค์เลยค่ะตอนนี้เนาะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่ามีคนอยากให้เราเล่นสดๆแล้วเราก็จะได้มาเล่นกันสดๆด้วยนะ โอเคในแฟนเพจ Facebook Papapha Thailand นะคะอย่าลืมกดติดตามไว้ให้ดีนะคะถ้าอย่างไรคลิปนี้ปาปาภาไปแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนคลิปนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายจุ๊บๆ
Sorry ass DJ.